โอเคนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Jasmine Car Wash เหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็มาล้างรถที่บ้านนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เพราะว่าตรงแถวนู้นไม่มีที่จอดแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ฝุ่นเยอะนะครับ แต่ถามว่าเอาผ้าธรรมดาเช็ดฝุ่นออกไหมนะครับ เดี๋ยวผมลูบให้ดูเลย นะครับ เนี่ยฮะ ก็ยังมีคราบน้ำนะครับ ที่ยังเหลือแต่ฝุ่นเนี่ยมันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้รถเราเกิดรอย นะครับ ตรงนี้เราก็จะหลีกเลี่ยงการใช้ผ้าธรรมดาเช็ดนะครับ เปลี่ยนเป็นการล้างดีกว่านะครับ น้ำยาของ Jasmine Car Wash นั้นล้างง่ายนะครับ จะเห็นเลยว่ารถเลอะนะฮะ เนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่า ฝุ่นเกาะนะครับ มีขี้จิ้งจกนะฮะ แล้วก็มีคราบขี้นกนะฮะ คราบขี้นก กระจกก็ จะเป็นรอยคราบๆอย่างนี้นะฮะ ดูแล้วรถก็ไม่สดใสเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูที่ล้อนะฮะ ยางก็ยังดำอยู่เหมือนเดิมนะครับ สองอาทิตย์ละก็ยังดำอยู่ นะฮะ แต่ที่สำคัญเลยคือล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กที่ฝุ่นเบรกหนามากนะฮะ บ่งบอกได้เลยนะครับว่าสองอาทิตย์ นะฮะ เห็นไหมครับฝุ่นเบรก นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องฝุ่นเบรกกันนะครับ อ่า ฝุ่นเบรกนะครับ เกิดจากนะครับผ้าเบรกเสียดสีกับจานนะครับทำให้เป็นฝุ่นเบรกแบบนี้นะครับ ความอันตรายของฝุ่นเบรกมีอะไรนะครับ คือถ้าเกิดเมื่อฝุ่นเบรกผสมกับน้ำแล้วเราไม่ได้เช็ดให้แห้งทันทีนะครับ ฝุ่นเบรกเนี่ยครับผสมกับน้ำมันจะเป็นคราบแบบ มันจะเป็นเหมือนตะกันแบบหนึ่ง เป็น กดกัดแบบหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้ล้อแม็กเรานั้นนะครับ เอ่อ เป็นเขาเรียกรอยเป็นคราบขี้เกลือนะครับ เป็นรอยเป็นคราบขี้เกลือนะครับทำให้ล้อแม็กนั้นของเราหม่นหมองนะครับ ไวกว่า เอ่อเวลาปกตินะครับ เราก็เลยใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ติดสติกเกอร์นะ เป็นขจัดคราบล้อแม็กนะครับ ก็ปรับไปที่สเปรย์นะฮะเนี่ยก็ปรับไปที่สเปรย์จะมีหัวสองหัวนะครับ จะมีหัวสเปรย์กับหัวอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งก็จะฉีดเป็นพุ่งๆนะฮะ นะอีกตัวหนึ่งนี่ครับ จะเป็นตัวนี้นะฮะ ฉีดของเขาจะเป็นพุ่งๆอย่างนี้ แต่เราไม่ใช้ครับ เราใช้เป็นสเปรย์นะครับ ปรับหมุนเอานะฮะ ฉีดให้ทั่วๆเลยนะครับ ฉีดให้ทั่วๆล้อแม็กนะครับ ซอกไหนอยู่ไหนนะครับ ฉีดให้หมดนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกัน โอเค นะครับ พอเราฉีดเสร็จนะครับ เราก็ปล่อย เราก็ฉีดให้ทั่วสี่ล้อเลย นะครับ พอเราฉีดทั่วสี่ล้อเสร็จนะครับ เราก็มา ฉีดโฟมนะครับ ฉีดโฟมรถให้ทั่วเลย แล้วเราค่อยล้างทีเดียวนะครับ ล้างน้ำเปล่าทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ นี่ เราจะเห็นเลยว่านะครับ คราบฝุ่นเบรกนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ก็จะไหลมานะครับ เพราะว่าบางครั้งเราจะต้อง เหมือนต้องเอาแปรงเนาะมานั่งขัด นะครับ เพื่อให้คราบพวกนี้ออกนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องเลย เราก็มีหน้าที่แค่ฉีดอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ อ่าพอเราฉีดระเบิดล้อแม็กขจัดคราบล้อแม็กเสร็จนะครับเราก็ รถเราแห้งอยู่นะครับเรามันต้องฉีดน้ำพรมรถก่อนนะนี่อย่างผมก็จะใช้ตัวหัวโฟมแลนแบบนี้นะครับแล้วก็ฉีดไปได้เลยนะครับฉีดล้างรถได้ได้เลยนะครับ นี่วิธีฉีดก็ฉีดไปเลยครับ ฉีดไปเลยนะฮะ เดี๋ยวรอน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค นะฮะโฟมหนาๆอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ฉีดไปตรงที่ล้อแม็กที่เรา เอ่อพ่นตัวนั้นไว้นะครับ อ่ะเห็นไหมครับโฟมหนาๆอย่างนี้เลย นะครับโอเคนี่นะฮะ ก็ฉีดไปให้ทั่วๆรถเลยนะครับ เห็นไหมฮะโอ้โหโฟมนี่ขาวจั๊วะนะฮะ หอมด้วยนะครับ กลิ่นดอกมะลินะฮะ เดี๋ยวเราก็ ฉีดเสร็จนะครับแล้วเราก็รอสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ค่อยฉีดน้ำเปล่าล้างได้ทันทีเลยนะครับ โอเคครับหลังจากเราฉีดโฟมเสร็จนะครับเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้โฟมทำปฏิกิริยานะครับกับ เอ่อพวกฝุ่นพวกอะไรเห็นเราจะเห็นเลยครับเขาคราบสกปรกจากล้อแม็กนะครับที่เราฉีดน้ำยาตัวนั้นทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะฉีดด้วยน้ำเปล่าต่อเลยนะครับ ฉีดเลย นี่ครับเราจะเห็นเลยว่าคราบเห็นไหมครับคราบฝุ่นเบรกอะไรเงี้ยครับ ไหล ตาม ที่เราฉีดไว้เลยนะครับ นะครับเราก็ฉีดเข้าไปนะครับ ทำให้เราประหยัดเวลาล้างได้เยอะเลยนะครับ นะเราก็ฉีดไปทั่วๆเลยนะครับ อ่าฉีดไปครับฉีดให้เอี่ยมนะครับ อ่า นะฮะ เราก็ฉีดไปให้ทั่วๆรถเลยนะครับวิธีฉีดก็คือฉีดจากล่างนะครับฉีดล้างรถนะฮะจากล่างนะครับไล่เป็นกระดานอย่างนี้นะครับ ไล่ไปอย่างนี้นะครับ อ่าฉีดเพื่อไล่เพื่อไล่พวกคราบขี้เอ่อคราบเม็ดทรายคราบขี้ดินออกนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ฉีดไปนะครับไล่ไปจากล่างนะครับ ล่างขึ้นบนอย่างนี้นะครับ นะฮะไล่เป็นแผงนี้เลยนะครับ สนุกครับฉีดน้ำอย่างนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ นะฮะแล้วก็ไล่ไปครับ นะครับ รถก็จะใสปิ้งเลยนะครับ เนี่ย ล้างรถไม่ต้องถูเนี่ยครับอาทิตย์ละครั้งนะครับ อย่างผมล้างไว้ปล่อยไว้นานเกินนะฮะก็จะแบบ อาจจะต้องมีบางจุดที่ต้องแบบถูบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ถูทั้งคันถ้าล้างทั้งคันนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าใช้เวลานะครับล้างรถนะครับ อ่านะครับหลังจากเราล้างรถนะครับเสร็จนะครับล้างเสร็จเช็ดเสร็จนะครับเช็ดรถให้แห้งเลยนะครับแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเคลือบด้วยกันนะครับ เคลือบก็ไม่ต้องฉีดเยอะครับเขย่า เขย่าขวดทุกครั้งนะครับก่อนใช้งานนะครับ แล้วเราก็ฉีดลงไปที่ตัวรถเลยนะครับฉีดเลยปื๊ด ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยแค่นี้ครับประมาณนี้แค่นี้เองแล้วก็เอาผ้านะครับถูไปเลยนะครับ ถูไป นะครับ ถูไปนะฮะถูไปเรื่อยๆนะครับ อ่าพอถูเสร็จนะครับก็เอาผ้าอีกผืนนึงนะครับผ้าแห้งๆเอี่ยมๆเงี้ยครับ เช็ดตามเลยนะครับ นะฮะ อืม นะครับความวาวก็จะต่างกันละ นะฮะอีกที่สำคัญคือนะครับลื่นนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ฝั่งนี้คือเมื่อกี้เราเคลือบนะครับ แต่ฝั่งนี้เราไม่ได้เคลือบนะ นะครับเห็นไหม นะฮะน้ำยาเคลือบดีอย่างนี้ครับเวลาฝุ่นมาเกาะนะครับก็แค่ใช้แปรง นะครับใช้แปรงปัดฝุ่นนะครับ ปัด นะฮะก็เอี่ยมแล้วนะครับ อ่านอกจากเคลือบนะครับเคลือบตัวรถได้แล้วแล้วเคลือบอะไรอีกกระจกนะครับกระจกเคลือบได้นะครับฉีดเลย นะครับฉีดไป ฉีดที่กระจกนะครับแล้วก็ถูเลยนะครับเหมือนเดิม นะครับ ฮะถูไป จะถูเป็นวงกลมนะครับ จะถูลงนี้ก็ได้นะครับ นะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผ้าแห้ง เช็ดตามเลยนะครับ กระจกเราก็จะมีความ ใสนะครับลื่นนะครับช่วงหน้าฝนนี้เหมาะมากเลยนะครับเวลาเรา ขี่รถ ลุยฝนนะครับน้ำก็จะไล่เป็นเม็ดดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบว่าน้ำไล่เม็ดเป็นแบบไหนนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาทำการเทสด้วยน้ำเปล่านะครับ ดูสิครับ เห็นไหมฮะ น้ำไม่เกาะนะครับ เห็นไหมฮะ แห้งนะครับ แห้งมากเลยนะครับ นะฮะ นะฮะ นะครับ แห้งสนิทเลยนะครับ นะฮะ อ่าเนี่ยครับ เวลาเขาโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ แห้งนะฮะ อ่า นี่ แห้งสนิทนะครับ ไม่มีน้ำติดมือมาเลยนะครับ เรามาดูกันชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ฉีดเข้าไปที่กระจกนะครับ เสร็จ ผ้านะครับ ลงเลย อ่ะ ถูไปฮะ ผ้าแห้งครับ เช็ดตามเลย น้ำนะครับ ราดเลยครับ เป็นไงครับ แห้งสนิท ครับ เป็นไงครับ แห้งแกะเลยนะครับ นี่ ไม่ใช่ว่าราดแค่ตัวนี้แล้วตัวนี้เป็นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ น้ำไม่เกาะนะครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Jasmine Wax นะครับ ดีกว่าน้ำยาเคลือบทั่วไปนะครับ